กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคย SaiYa Gamer นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในรายเกมเศรษฐีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการ UpdateEvent ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์กิจกรรมลูกอมดาวนะครับผมของรายเกมเศรษฐีนะ ที่รอคอยกันมานานแสนนานนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับมีอีเวนต์นะครับตัวละครใหม่มานะครับ อัญมณี costume นะครับของชาโฮนะครับซาโฮนะ อัญมณี costume ของซาโฮนะครับซึ่งผมก็ได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน1ชั่วโมงแห่งความสุขนะร้านค้าลึกลับนะครับ549 บาทนะครับ อัญมณี costume ซาโฮนะ549 บาทนะครับก็ได้อัญมณีมา1เม็ดนะ พร้อมกับลูกอมดาวอีก 3,000 เม็ดนะครับผม549นะโคตรแพงเลยวะแต่กูก็จัดมาได้นะ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมยังไม่มีตัวของซาโฮนะแต่เดี๋ยวในกิจกรรมนี้ในอีเวนต์นี้เราจะมาปิดตำนานซาโฮกันนะครับเพื่อที่จะเอาอัญมณี costume ของซาโฮเนี่ยมาใส่ประดับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะครับ สำหรับกิจกรรม ในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับในการเล่นต่างๆนะครับ แบบรายชนะแบบรายนะครับเล่นครบ3ตาชนะแบบ triple win นะครับก็สามารถมารับรางวัลกันได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ในร้านค้านะครับมีอะไรกันบ้างนะนี่นะครับลูกอมดาวนะก็คือมากดดูโฆษณาได้นะครับ100 เม็ดนะรับลูกอมดาวนะครับ แล้วก็ ไหนดูสิ อันนี้นะครับของการแลกเปลี่ยนนะครับลูกอมดาวนะ ในการแลกเปลี่ยนลูกอมดาวนะครับ แบบพิเศษนะครับ อัญมณีนะ เพิ่มทุกสามเหลี่ยมเพิ่มค่าทุกสถานะบวก8นะครับ100,000ลูกอมดาวนะ สามเหลี่ยมนะครับเพิ่มค่าทุกสถานะบวก6นะครับ70,000ลูกอมดาวนะสี่เหลี่ยมนะครับเพิ่มค่าทุกสถานะบวก6นะครับ90,000ลูกอมดาวนะแล้วก็50,000นะครับลูกอมดาวนะครับเพิ่มค่าสี่เหลี่ยมนะครับทุกสถานะบวก4นะครับEvoSaho นะครับ80,000ลูกอมดาวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะมาจัดกันได้นะครับ80,000ลูกอมดาวนะ แล้วก็อันนี้นะครับเงาอัญเชิญตำนานซาโฮนะครับก็นำไปรวมกับ EvoSaho นะครับก็จะได้ เป็นตำนานซาโฮออกมานะครับ สำหรับอันนี้นะครับ100,000ลูกอมดาวนะได้ทั้ง EvoSaho นะครับ แล้วก็ตำนานซาโฮนะครับเป็นเงานะก็นำไปรวมกันนะครับ ก็กดแลกเปลี่ยนมาได้ตำนานซาโฮนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นอันที่ผมกำลังจะมาจัด เลยนะครับ มันจะได้ทั้ง EvoSaho นะครับที่ผมยังขาดอยู่นะเรียกเงาที่เป็นตำนานนะครับเพื่อนำมาแลกเปลี่ยนตำนานซาโฮนะ100,000ลูกอมดาวนะครับ แล้วก็ Evo Dion นะครับ Evo Dion นะเป็นสายวิกนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถมาหากันได้นะ Evo Atran นะครับผมตัวโหดเลยนะครับอันนี้นะ ตัวโหดเลยนะครับมาเลยหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่รอคอย Evo Art Run นะครับมาจัดกันได้นะครับอุปกรณ์เขียนแบบแปลนลอยฟ้านะครับจี้นี้นะครับใครที่ยังไม่มีสายสร้างเมืองนะครับผมแนะนำนะเรียกชิ้นนี้เลยนะครับ 60,000 ลูกอมดาวนะ ไพ่ทาโร่ดักแวร์นะครับใครที่เน้นเมืองแพงนะครับแล้วก็กันวิก กันต่างๆไปในตัวเนี่ยแนะนำการ์ดใบนี้นะครับ รองเท้าโล่นะครับของชิ้นนี้ดีมากเลยนะครับใครที่ยังไม่มีรองเท้าโล่นะ สามารถมาหากันได้นะครับเพียงแค่ 50,000 ลูกอมดาวนะ จี้ชิ้นนี้มันดียังไงนะครับมันสามารถจะไปต่อคอมโบกับ จี้ชิ้นอื่นๆและตัวละครอื่นๆได้นะครับสามารถทำให้คอมโบของแต่ละตัวละครนั้นเล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับและมีการสร้างโล่กันตายไปในตัวด้วยนะ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับร้านค้านะครับร้านค้านะ นี่นะครับ กล่องสุ่มนะครับ35 บาทนะน่าจะประมาณ35 บาทนะครับสุ่มลูกอมดาว 1,000 ลูกอมดาวถึง 10,000 ลูกอมดาวนะ แล้วก็อันนี้นะครับ19นะครับ19 เหรียญนะประมาณ700 กว่าบาทนะแต่ที่ผมซื้อเนี่ยแค่500 กว่าบาทนะครับ1 ชั่วโมงแห่งความสุขนะ โอเคนะครับผมที่เหลือก็เป็นการขายแพ็คลูกอมดาวตามปกติเลยนะครับนะ ก็ใครที่ ยังขาดแบบนิดๆหน่อยๆนะก็มาซื้อแพ็คพวกนี้ได้นะ แต่ถ้าพยายามหาได้ก็ save เงินไว้จะดีกว่านะครับ แต่สำหรับอันนี้นะครับน่าจัดนะครับจัดชัวร์ๆนะครับจัดไปเลยนะ โอเคนะครับผมจัดกันให้ดูสดๆเลยนะ ครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวก็จะไปเปิดกันให้ดูนะครับนะ โอเคครับนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ที่ผมจะมาหาในวันนี้นะครับเป็นชิ้นนี้นะ 100,000 ลูกอมดาวนะครับEvoSaho นะครับแล้วก็เงาปลุกตำนานนะครับของ EvoSaho นะต้องใช้ 100,000 ลูกอมดาวนะครับแต่ตอนนี้ผมมีแค่ 70,000 ลูกอมดาวนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเพิ่มกันอีก 20,000 นะครับ สำหรับการหาในวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มนะครับอีเวนต์แจ็คพอตนะครับแจ็คพอตนะ แจ็คพอตตัวละครนะครับในการใช้กุญแจสุ่มแล้วก็เพชรสุ่มนะครับ มาครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับจากแพ็คที่ซื้อมาเมื่อตะกี้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มแจ็คพอตลูกอมดาวกันก่อนนะครับ จากที่ซื้อมาเมื่อกี้นะ โอเคนะครับผม มาดูกันเลยมาดูกันเลย ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ ของดองไว้เยอะจัดนะครับมาครับผม อันนี้เป็นการได้จากการดูโฆษณานะ300ลูกอมดาวนะครับอันนี้นะครับ 1,000 ถึง 10,000 ลูกอมดาวนะ35 บาทเมื่อตะกี้ที่ซื้อมานะครับมาครับดูกันครับ โอ้โหดีที่มันได้ให้ซื้อได้อันเดียวนะถ้าซื้อได้หลายอันนี้โอ้โห 2,000 นะครับได้ 2,000 เลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ35 บาทได้ถึง 2,000 ลูกอมดาวนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็มี 79,000 นะครับ หาอีก 21,000 นะครับหาอีก 21,000 นะ เพื่อปิดนะครับเพื่อ ปิดชาโฮนะครับหาอีก 21,000 นะ ก็คือประมาณ 20,000 นะครับมา โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมจะเริ่มจากแจ็คพอต5กุญแจก่อนนะ เริ่มแบบชิวๆก่อนครับ70นะครับ100 100ก็เอาไปครับมาได้ของฟรีครับผม100ก็เอาครับ100ก็เอานะ70ก็เอาครับ เป็นกุญแจฟรีครับผม70 70 70 70โอเคหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมหาอีก 20,000 นะ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ โอเค มาครับผมหาอีก 20,000 นะ 20,000 ลูกอมดาวนะครับเพื่อปิดอีเวนต์นี้นะมาครับผม สุ่มแบบแจ็คพอตเลยนะโอ้โห300นี่ถือว่ายังน้อยนะครับผมว่านะ เดี๋ยวนะครับมานิดนึงนะครับตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 11,000 นะครับ 11,000 เพชรนะ 11,700 นะครับสุ่มตีว่า 11,700 นะ 11,700 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โหตะกี้นี่ออฟตัดนางฟ้าใช่ไหมเนี่ย 11,700 นะมาครับสุ่มเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราค่อยติดตามเอฟเฟกต์เป็นระยะระยะนะ 500โอ้โห หมื่น 50,000นี่มาทำไมวะ กิจกรรมนี้เขาจะลูกอมดาวกันแหมจะมาอะไรเนี่ย โจ้ทองคือทองจะมาทำซากอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นกิจกรรมลูกอมดาวนะครับทองจะมาทำเหี้ยนักหนาก็ไม่รู้นะ โอ้โห เนี่ยกิจกรรมลูกอมดาวคนก็สุ่มลูกอมดาวดิวะ จะเอาทองมาทำ เอาทองมาทำ มึงจะเอาทองมาทำป้าอะไรนักหนาวนะโอ้โห เสียดายเพชรว่ะไอ้เหี้ย โหขยะชิบหายเลยทองเนี่ยดูดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันคือคนจะสุ่มลูกอมดาวมึงจะเอาทองมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย300นี่ถือว่าน้อยนะผมว่านะ50เพชรแลก300นี่ถือว่าน้อยนะ เนี่ยคือไอ้ทองนะมึงจะมาทำเหี้ยนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยนะ โอ้โหมาครับเดี๋ยวเรามาลองรับกันดูก่อนนะ 1,700 เพชรผ่านไปไอ้1,700 เพชรผ่านไปนะเดี๋ยวเราลองมารับกันดูนะครับนะ ดูว่าได้สักหมื่นไหมนะตะกี้ที่สุ่มไปนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะถึงว่ะ ไหนก็ ดูจากสถานการณ์นะไม่น่าจะโอ้โหไม่น่าจะถึงนะ70อันนี้คือ70ที่สุ่มเมื่อตะกี้ใช่ไหม5ไอ้ที่เสียกุญแจไปอย่างละ5กุญแจ ทองนี่เอามาทำไมก็ไม่รู้นะ ทองนี่ขยะชิบหายเลยนะผมบอกเลยนะ โคตรขยะเลยอะทองเนี่ยเอามาแบบ เอามาทำไมไม่รู้กิจกรรมลูกอมดาวมึงจะเอาทองมาทำ เอามาทำซากอะไรก็ไม่รู้นะ ลองดูนะว่าถึง 90,000 ไหมนะแต่เดี๋ยวนะ จะหมดแล้ว ปั๊บ โอ้โหไม่ถึง 90,000 นะ 1,700 เพชรนะอ่ะขาดอีกหมื่น ขาดอีก 11,000 นะครับ 11,000 นะ มาครับต่อกันครับ เนี่ยคือมึงจะเอาทองมาทำเหี้ยนักหนาก็ไม่รู้นะเป็นกิจกรรมลูกอมดาวมึงจะเอาทองมาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ โคตรขัดใจอะผมเนี่ยไอ้ทองเนี่ย คือได้ลูกบาศก์อะยังพอว่าลูกบาศก์เพชรลูกบาศก์ในตำนานอะ ทองนะมึงจะเอามาทำซากอะไรก็ไม่รู้นะ ดูมัน เหนื่อยใจนะ ใครมันอยากได้บ้างว่าทองไหน โอ้โห เหนื่อยใจกดได้ทองได้ไหม70เพชรโอ้โห เดี๋ยวผมหยุดแป๊บนึงนะ โอ้ ผ่านไป 2,500 เพชรนะ 2,500 เพชรนะมาดูเอฟเฟกต์กันนิดนึงนะ โอ้โห ทองนี่มึงจะออกมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงกิจกรรมลูกอมดาวมึงจะออกทองมาทำซากอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ โอ้โห มาไหนดูความเสียหายกันนิดนึงสิ จะรับแต่เพชรกับลูกอมดาวนะ ทองนี่ขยะนะเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ คิดว่าถึงไหม 10,000 ลูกอมดาว ไอ้100,000ลูกอมดาว โอ้ เก้าเท่าไหร่วะเนี่ย ถึงไหม เก้าเท่าไหร่97แล้วเหรอ 98โอ้โหขาดอีก 1,000นะ พันกว่าๆใช่ไหมมาครับ 1,000 กว่าๆนะ <laughs> ออกทองมานี่กูขำกิ้งเลยโอ้โห ครบยัง ครบไหมเดี๋ยวดูสิครบไหม 100,000 อมดาวครบยัง ครบไหมครบไหมครบไหมตะกี้ออกมา2-3 อันแล้วดูดิ ถึงไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังขาดอยู่เหรอ ขาดอีก400โอ้โห นี่แน่ครบแล้วนะครับมา ครบ100,000ลูกอมดาวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูอีโวซา ตำนานซาโฮกันนะครับนะ100,000ลูกอมดาว100,000ลูกอมดาว เรียบร้อยนะครับ โอเคตามที่พูดไว้นะครับ100,000ลูกอมดาวนะ อยู่ไหนล่ะ อันนี้นะครับ100,000ลูกอมดาวนะ ตำนานซาโฮนะครับนะ เรียกครับผม เรียกเปลี่ยนเสร็จสิ้นปิดการขายว้าว มันจะไปอยู่ตรงไหนเลย มันยังไม่ได้นะเราก็ต้องมากดรับใช่ไหม กดรับใช่ไหมนะ100,000ลูกอมดาวนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เรียกปุ๊บนี่มันจะไปอยู่ตรงไหนวะ โอ้ อยู่ตรงนี้นะ7 วันนะครับแหม เรียบร้อยเลือกทั้ง2อันสิครับแหม <laughs> เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผม ไหนดูสิ นี่นะครับเรียบร้อยนะ เป็นเจ้าของอ๋อ เป็นเจ้าของนะครับ EvoSaho นะแล้วก็การ์ดตำนานไอ้เงานะครับ แค่เป็นเจ้าของก็จะสามารถรับได้นะอันเก่ามันไม่หายไปนะครับนะ EvoSaho ก็ยังอยู่นะครับไม่หายนะ เรียบร้อยนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับนะ100,000ลูกอมดาวเข้าไปเลยนะแล้วก็อันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับรับมาแล้วนะทั้งอัญมณีนะครับแล้วก็ ตำนานซาโฮนะครับอันนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเกรดให้ดูกันนะครับ ตำนานซาโฮนะ ตำนานซาโฮตำนานซาโฮ ผมเกลียดการ์ดนี้มากเลย ตำนานซาโฮ ดีเดอะซักเซสนะอัปเกรดเนี่ย เรียบร้อยนะครับเวล30ไปนะ ใช้ตั้งแต่วันแรกเลยนะโอ้โห อัญมณีนะ ใส่กันเลยครับผมอัญมณีนะ คุมเตา6อันนี้อะไรวะ นี่คุมเตา4อ่ะใส่ไปก็ได้ของดีนะมีให้ใช้ ค่าก่อสร้างถูกลง เดี๋ยวนะเอาแบบพิเศษดีกว่า ส่วนอันสุดท้ายนี่ไม่ต้องสืบไปครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 44% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 หลังจากนั้นย้ายไปยัง พื้นที่ของฉันอ๋อ เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2ย้ายยังพื้นที่ของฉันโอเคครับผม ติดตั้งคอสตูมสำเร็จนะครับ EvoSaho นะ ตำนานซาโฮนะครับ คอสตูมนะ โอเคนะครับผมสำหรับลูกอมดาวอีเวนต์นะครับผมก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับที่ยังขาดลูกอมดาวกันอยู่นะครับและต้องการหาของที่อยากได้จากกิจกรรมหรืออีเวนต์นี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ในการสุ่มนะครับ สำหรับผมที่เสียไปนะครับ 100,000 ลูกอมดาวนะครับบวกกับ549 บาทนะครับเพื่อให้ได้สิ่งนี้มานะโอ้โหแม่งโคตรแพง549 บาท โอเคนะครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดติดตามไม่เสียเงินนะ โอเคนะครับผม ยังไงคลิปนี้กิจกรรมนี้อีเวนต์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่สำหรับการรีวิวตัวละครนะครับ ตำนานซาโฮนะครับ costume นะ ในอีเวนต์ในคลิปหน้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคนละหนึ่งติดตามนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ